ที่ใส่กระดาษทิชชู่จากท่อ PVC ทำง่ายใช้ดีไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้ท่อ PVC ค่ะ ตัดออกมาความยาวอยู่ที่ 12 เซนติเมตรนะคะ และตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือขวดพลาสติกนั่นเองนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำอัดลมค่ะ เราก็จะใช้เศษขวดนะคะ เพราะว่าพี่อ้อมจะใช้บริเวณคอขวดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นแรกพี่อ้อมก็ได้ทำการตัดเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดออกมาให้ได้แบบนี้เลย นี่นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นเศษขวดเก่าที่เราใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดเล็มลงมาได้เลยนะคะ มาจนถึงคอขวดเลยค่ะ ตัวนี้ทำง่ายมากเลยนะคะทำง่ายใช้ดีมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ท่อ PVC เราก็ใช้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองค่ะ ใช้เศษท่อก็ได้นะคะ ส่วนที่เหลือค่ะ นี่เลย ตัดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตัดให้ถึงบริเวณคอขวดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสวมเข้าไปที่ท่อ PVC แบบนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะกดเข้าไปให้แน่นๆเลยนะคะ นี่นะคะทำเหมือนกัน2ข้างเลยนะคะ กดเข้าไปให้แน่นๆเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะหมุนเฉพาะฝาขวดนะคะ ออกมาเลย นี่ค่ะ หมุนเอาฝาออกมาทั้ง2ข้างเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เจาะรูตรงกลางค่ะ นี่นะคะ เพื่อที่จะใส่ตัวเชือกเข้าไปค่ะ นี่เลยเจาะรูตรงกลางนะคะ คุณผู้ชมถ้ามีหัวแรงก็ใช้หัวแรงเจาะได้เลยนะคะ นี่เลย ขนาดความกว้างของรูนะคะ เราก็จะเจาะไม่เยอะนะคะ เอาแค่พอร้อยเชือกเข้าไปได้เท่านั้นเองค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นด้ายไนลอน หรือว่าใช้ด้ายอะไรก็ได้เลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จ2ชิ้นก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำเชือกนะคะร้อยเข้าไปได้เลย นี่ค่ะพี่อ้อมจะร้อยข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ม้วนให้เป็นปมบริเวณปลายค่ะ นี่เลย ปลายเชือกแล้วก็ม้วนให้เป็นปมแบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมุนเข้าไปเก็บได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนฝาอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย ส่วนความยาวของเชือกนะคะ คุณผู้ชมกำหนดได้เองเลยนะคะ ว่าต้องการเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ม้วนให้เป็นปมเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนข้างนี้นะคะ เราจะใส่กระดาษทิชชู่ของเราเข้าไปก่อนค่ะ นี่เลย เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการปิดฝาได้เลย นี่นะคะก็หมุนให้แน่นแบบนี้เลย แค่นี้นะคะเราก็จะได้กับที่ใส่กระดาษทิชชู่แบบง่ายๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะไปแขวนที่ผนังห้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็แขวนเข้าไปแบบนี้เลย ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ เราก็ดึงออกมาแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ สะดวกสบายง่ายมากเลยนะคะ แถมวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ และเมื่อเราต้องการเปลี่ยนม้วนนะคะ เราก็แค่เปิดฝาข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงออกไปได้เลย แล้วก็นำทิชชู่ม้วนใหม่เก็บเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็หมุนฝาปิดเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เก็บกระดาษทิชชู่จากท่อ PVC ค่ะ